สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผม จะมาขยายพันธุ์ ต้นมะกรูด เพื่อให้ออกรากในขวด ภายใน สี่สิบ วันถึง สี่สิบห้า วันก็จะออกรากนะครับ ขั้นตอนการทำก็มีคือว่า เราเอาน้ำใส่ขวด ขวดเล็กก็ได้ ขวดใหญ่ก็ได้ พอเราเอาน้ำใส่เข้าไปในขวดแบบนี้แล้ว เราก็ไปเลือกกิ่งมะกรูด ที่ไม่อ่อนไปแล้วก็ไม่แก่ไปนะครับ พอเราได้กิ่งมะกรูดมาแล้ว เราก็เด็ด ใบต้นมะกรูดออก พอเราเด็ดได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัด ให้เป็นปากฉลามแบบนี้ พอเราตัดได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาน้ำตาล ใส่เข้าไปในขวด ทำไมเราเอาน้ำตาลใส่เข้าไปในขวดใช่ไหมครับ เพื่อ ให้เขามี อาหารของจุลินทรีย์ จะทำให้กิ่งมะกรูดเรา ออกรากไวครับ เราก็เอามาพัน ที่กิ่งมะกรูดเราเลย เราก็ทิ้งไว้ สี่สิบ วันถึง สี่สิบห้า วัน กิ่งมะกรูดเราก็จะออกราก ขึ้นมา ในขวด พอออกรากมาแล้ว เราก็ขยายลงดินได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ